เนาะ
ค่ะ
ครับ
เจ้าคุณอะไรนะ
ดิษภานุรัตน์ครับ
ดิสภานุรัตน์ ดิสภา สาธุสาธุ
อ๋อไม่มี
วันนี้คุณโยมสุชัยดิสภานุรักษ์พ่อมีคุณโยม
พรรณรัตน์ พรรณรัตน์
พรรณรักษ์
ดิษภานุรัตน์
ดิสภานุรักษ์ได้มาทำบุญตักบาตรเป็นท่านที่สาม ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมสุชัยดิสภานุรักษ์พ่อมีคุณโยม
พรรณรัตน์
คุณโยมมา
คุณโยมใหญ่ก็ได้ค่ะ
คุณโยมใหญ่
ค่ะคุณใหญ่
ดิสภานุรักษ์ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมที่กล่าววันนี้ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญเลยตั้งแต่เช้าๆเลยตั้งแต่เวลา6 โมงเศษ อากาศก็หนาวสุดๆเลยวันนี้ก็14 องศายังไงก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมาเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภาละทุกทิพาลาตีตามทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามมณิโชติระโสยถา
สัพพีติโย
วิวาจันตุสัพพโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ มาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุ ลายอะไรนะคุณโยมบอกนิดหนึ่งลาย
โยมเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
ชื่อใหญ่ก็ได้ไหมคะหรือชื่อ
ใหญ่มีลายใหญ่ไหม
อะไรนะคะ
มีลายกัน
ใหญ่